มาเด้อกินแกงหน่อไม้สิเฮ็ดแกงหน่อไม้กิน
ถุงเท่าใดโลเท่าใด ตอนนั้นกินเท่าใดวะ ความเป็นตาแซ่บ มาเด้อจ้า กินแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ สบายดีทุกคน ตอนนี้ป้าตุ้ยกำลังสิเอาหน่อ ซอกหน่อ จักสิมีบ่บุ
อืม
บ่มีวะ
เอา
นี่เอาอันปลายตัวนี้เนี่ย
นี่นะ
เออ
มันสูงนะดิ
หักมันแล้วนะหักมันลงมา ทุบเอา ช่วงนี้หน่อไม้อยู่บ้านบ่ค่อยมี ได้ เล็กๆน้อยๆ สบายดีทุกคน ตอนนี้โบอิ้งกำลังสิมาเก็บผัก เก็บผักก้านตง ป้าตุ้ยเราสิเฮ็ดอัน แกงหน่อไม้บ่นี่แหละ ผักก้านตง เก็บอยู่หน้าบ้านเขาเลย เราไปตลาดมาแล้วบ่ อันเมื่อกี้นี้เราบอกให้อัน มาเก็บ แล้วเราสิออกไปตลาด ช่วงนี้อัน เข้าโรงเรียนละเด็กน้อยเข้าโรงเรียนบ่มีไผอยู่เรือน ไปโรงเรียนกันเบิด น้ำผึ้งก็เรียนเพิ่ม น้ำหวานหั้นบ่ได้เรียนบ่ได้เรียนเพิ่ม ไอ้บิว ไอ้บิวก็เรียนเพิ่มภาษาจีน เลิกกัน สี่โมงครึ่งห้าโมง ไอ้บิวหาก็อยู่อนุบาล อนุบาลหนึ่ง เกี่ยมจะขึ้นอนุบาลสองปีหน้า ได้เรียนเพิ่มแล้ว เรียนเพิ่มเขียน เขียนภาษาจีนนั่นแหละ แล้วก็ เรียนเพิ่มเว้าอย่างแหละ เว้าแด่เขียนแด่ เลิกสี่ห้าโมง อันนี้พักกันตรงหน้าบ้านเขาเอง เดี๋ยวสิย่างไปหาป้าตุ้ย เอาอัน นี้ก่อน ผักขะแยง ผักขะแยงก็บ่งาม โอ้ยบงเกือบ เกือบมือ มาเอาอัน หมากอันนี้ โอ้ย ได้หมุนเหรอ เอ้ย กระจิตดิด ปกติหักแล้วมันก็ตบโลด อันนี้เคินหยาบแท้ ปลูกอยู่หน้าบ้านปะโล มีผัก คันบ่ปลูกจั่งใส่มันรก ปลูกใส่ ปกติมันหักแล้วมันก็ตบตบโลด อันนี้คือหยาบแท้เนาะ เก็บใบแป้งนัวใส่หน่อยหนึ่ง ผักหน้านั้น คันเฮ็ดแกงหน่อไม้ใส่ผักหลายก็บ่แซ่บ เราต้องใส่อั่น หน่อยหนึ่ง ใส่ผักหน่อยหนึ่ง คันบ่มีผักเลยก็บ่แซ่บ มันต้องมีผัก มีผักหน่อยหนึ่ง ต้องขอโทษหลายๆเด้อ บ่ค่อยได้ลงคลิปนะ ช่วงนี้นะ สิพยายามลงคลิป ฝากเป็นกำลังใจให้โบอิ้งแหน่เด้อ อ๋อ หมากกล้วยเรา แต่แซ่บแต่แซ่บ อยู่หน้าบ้านนี่นี่ บ่อนป่าอ้อยนะ ตัวนี้ป่าอ้อย หมากกล้วยงาว ใหญ่ๆเด้อ เก็บลูกโดดก่อน วางยา วางยาเจ้าของ บักเผ็ด ช่วงนี้ดกดก นี่เห็นควันบ่ ป้าตุ้ยดังไฟ
มาเด้อกินแกงหน่อไม้สิเฮ็ดแกงหน่อไม้กินสุดยาก
เก็บอันยานางว่ะ
นี่ดิ
เก็บยานางแต่นาง นออย่างนี้
อืม
โลถุงเท่าใดโลเท่าใด
ครับ
ตะไคร้อยู่สาวพัน อันในจำพวกหน่อไม้นอนร้านนี้ว่าแซ่บกว่าหมู่ ป่ะ
อะไร
หน่อไรอ่ะนี่
อืม มึงจะเอาไปไหน
เด้
อืม
อันนี้ เป็นหน่อไร หน่อที่แซ่บ ที่สุด ในจำในบรรดาหน่อไม้
อันนี้นอนอยู่บ้านมันมีหน่อย ก็เลยซื้อซื้อ มีดมีด
หน่อยานาง โอ้คือเครื่องก่อน ข้าวเบื่อตำข้าวเบื่อได้แบบนี้ มีข้าวแล้วก็มีหัวผักบัวผักเทียมผักเผ็ด ตำใส่ มันบ่ได้เอากะปิใส่เนาะ นี่ต้นผัก เอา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  ประตูเราไปเอาผักคะ ทุกคน ปลายผักคะ ต้มหน่อ ผักคะ ผักคะมันบ่มียอดอ่อนนะ อ่อนสุดๆเลยนี่ ทีนี้ทีนี้ลืมใส่กะปิเอากะปิตำใส่หน่อย ใส่หน่อยนึง ใส่ตะไคร้พร้อมใส่หัวสิงไคร้ มันจึงหอม บางคนก็บ่มัก ว่ามันยะคันตำใส่ สิใส่เป็น นั่นในหม้อก็ได้
ซีนวัดซีนวัด
หึ วุ่นว่ะ
โอ้กูเอาดีเซยิงมาจับ
อืมอืม อืมอืม
พอป่ะ
อืม ได้อยู่
เอาอีกว่ะ
อืมอืม เดี๋ยวมันจะอิ่ม มีมีเมนูตำบักหุ่งมานี่ แต่แกงนอว่ะ โอ้ย
โอ้หลายพูด
มาเบิ่งแกงหน่อไม้อืม ความเป็นตาแซ่บ มาเด้อจ้า กินแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ แซ่บแซ่บแซ่บ อืมผักสดๆ มีเห็ดหูหนู มีหมักอึ หน่อไม้ตอนใหญ่ๆ
เอาจองนั้นมา
ตอนนั้นกินได้แล้ว
เอาตักตัก
เอาตอนนี้มาตัก
โอ้ยจองได้ก็ได้ลูก
มันแบ่ง
แบ่งกับจองนี้ เอาแล้วก็ยก
มาเด้อกินแกงหน่อไม้ บ่ขมเนาะ คิดว่ามันสิอั่นขมติดๆ
น้ำมันหยัง น้ำมันหยังขม
หน่อไม้อั่น หยังเกาะ หน่อไม้ลาย คือบ่ได้ตอนนั้น ปรุงแด่ ใส่เกลือปลาแดกแป้งนัว ข้าวเบื่อ แซ่บใส่เห็ดนะ กินลูกโดด อืมตัวต่อ ประตูเมื่อวานนี้นะซุ่มเก้าค่ะนะ
มีว่ะ
มีอันนั้นอหย่างก่อนบนน้ำมันมีอย่างก่อนสามเจ็ดว่ะ
สามเก้าเจ็ดเก้า
สามเก้าเจ็ดแล้วมันออกอย่างก่อน
มันออกสามเก้า
มันมีเจ็ดเก้าอ่ะ อืมเผ็ด เผ็ด
โอ้ย
ทั้งเผ็ดทั้งร้อน
กินข้าวแก้มน้ำ ห่านเอื้อนนี่บักอือเราแซ่บ เราเลือกบักอือ เราอือเป็น
อัน แล้วปุ๊บกินปั๊บ ฮ้อน
อืม
บ่มีปุ่ม
ผู้สาวเลย
เออมันพักจ่อซื่อๆ มันถ่ายอยู่ อืม
อืมหัวก็บ่จัก
อืม เป็นหน่วยเลย บ๊ายบายเด้อ มื้ออื่นขอลาไปก่อน